ซึ่งดิฉันก็จะกราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะเพราะคนส่วนใหญ่ก็คงไม่รู้ว่าความเสื่อมจากความ จากการล่วงศีลหรือว่าความเสื่อมเพราะทิฏฐิเนี่ย เป็นสิ่งที่เลวร้าย แล้วให้ผลที่ไม่ดีก็คือไปเกิดใน ทุคติภูมิ โดยเฉพาะปัญญาค่ะท่านอาจารย์ความเสื่อมแห่งปัญญาท่านแสดงว่าชั่วร้ายที่สุดกว่าความเสื่อมทั้งหลายกราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ไม่มีเราใช่ไหมคะ
ไม่มีแน่นอน
แล้วก็มีธรรมะ แต่ ขณะนี้เป็นเราหรือเปล่า ค่ะ
ยังยึดว่าเป็นเรา
ถ้าไม่มีการเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้น จะเสื่อมไหม เนี่ยค่ะ แม้แต่ชีวิตประจำวันของคนที่ได้ฟังธรรมะนะคะ รู้จักธรรมะ ก็ยังต้องเป็นผู้ที่ไม่ประมาท เพราะเหตุว่าทั้งหมดที่เป็นเหตุที่ไม่ดีก็ต้องนำผลที่ไม่ดีมาให้ แต่ไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ใจของแต่ละคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนใครรู้ ไม่มีทางที่คนอื่นจะรู้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเสื่อมอะไรทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้ได้ว่าทั้งหมดเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นเพราะอะไรคะ เกิดแล้วดับไปทันที เมื่อไรจะมีความเข้าใจถูก หลังจากที่ได้ฟังธรรมะแล้วนะคะ ไม่เสื่อม คือไม่เห็นผิด หรือไม่ไปทำสิ่งที่ผิด แล้วก็กล่าวว่าได้รู้จักจิต ได้รู้จักเจตสิก ได้รู้จักรูป รู้จักแค่ชื่อ เพราะฉะนั้นไม่ใช่รู้จักจริงๆเลย ด้วยเหตุนี้การศึกษาธรรมะต้องไม่ลืมนะคะว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ ไม่อย่างนั้นแล้วเมื่อไหร่จะถึงเดี๋ยวนี้สักที ฟังไปเท่าไหร่จนตาย ก็ยังไม่ถึงเดี๋ยวนี้เองเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจว่าการที่เราจะเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละคำเนี่ยค่ะ การตรัสรู้ของพระองค์ทำให้ตรัสคำที่คนอื่นไม่สามารถที่จะรู้ได้ ถ้าไม่ไตร่ตรองให้ถูกต้องนะคะ พูดธรรมะอธิบายธรรมะรู้จำนวนธรรมะ แต่รู้จักธรรมะเดี๋ยวนี้หรือเปล่า เพราะเหตุว่าถ้าไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็หมดละ ไม่มีอะไรที่เมื่อกี้นี้มีแล้วยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดและดับ แล้วก็ ถ้าประมาทก็คือว่าไม่คิดเลยว่าที่ทั้งหมดของพระไตรปิฎก ไม่ว่าพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม ก็กล่าวถึงสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ จนกว่าจะเข้าใจว่าไม่มีเรา ทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือไม่มีเรา
ท่านอาจารย์คะเพราะปัญญาเป็นความเห็นถูกในธรรมะตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นผู้ที่เสื่อมด้วยปัญญาเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่ยังยึดว่ามีเราแล้วก็ยังเป็นไปกับความเสื่อมอีกมากมาย
ค่ะ ที่จริงคำเสื่อมคำนี้หมายความถึงไม่มีใช่ไหมคะ คุณกำคุณคำปัน
ใช่ครับท่านอาจารย์ครับจาก
ค่ะ
ก็คือความเสื่อมประการต่างๆนะครับก็คือแสดงถึง อย่างความเสื่อม ญาติความเสื่อม โภคะอันนี้ก็แสดงถึงความจากที่เคยมีก็ไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะครับก็เรียกว่าความเสื่อมครับท่านอาจารย์ครับแต่ถ้ากล่าวถึงความเสื่อม เพราะ ไม่มีปัญญานี่ก็ชัดเจนครับไม่ใช่ว่าปัญญาจะเป็นความเสื่อมแต่ความเสื่อมที่เกิดขึ้นนั้นเพราะไม่มีปัญญาครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจในความละเอียดของคำแต่ละคำนะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าปัญญาเนี่ยนะคะถ้าเสื่อมจากปัญญาคือไม่มีปัญญาเนี่ย ชั่วร้ายที่สุด งั้นท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจว่าอย่าง เมื่อที่แล้วเมื่อเสาร์ที่แล้วท่านอาจารย์ก็ให้ความเข้าใจว่าการศึกษาพระสูตรเนี่ยทุกพระสูตรเนี่ย ประโยชน์ที่แท้จริงคืออะไร ซึ่งก็ไม่พ้นปัญญาที่เข้าใจความเป็นจริงที่มีจริงอยู่ในขณะนี้แต่ท่านอาจารย์ครับ ทั้งพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมเนี่ย ก็ต้องควบคู่ไปกับการที่จะศึกษาเพื่อเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงก็จะกราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มีพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมแน่นอน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเป็นธรรมะและกว่าจะรู้ กว่าจะรู้ว่าไม่ใช่เรา ถ้ากล่าวถึงธรรมะก็ถือว่าต้องไม่ใช่เราด้วย ถ้ายังเป็นเราอยู่ขณะนั้นก็ไม่ใช่เป็นธรรมะ
พอคนเขาฟังด้วยความที่ไม่ละเอียดพอก็คิดว่าสนใจที่จะรู้ตัวธรรมะที่ปรากฏแต่ละเลยการที่จะเข้าใจธรรมะที่ทรงแสดงในพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมค่ะ
กว่าจะเห็นธรรมะ ทั้งทั้งที่เดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ คิดดูค่ะ ต้องอาศัยการฟังที่จะให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าไม่มีเรา แต่ว่าอะไรทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นเรา เพราะความไม่รู้นี่แน่นอนที่สุดนะคะ เมื่อไม่รู้แล้วทำอะไร ทำสิ่งที่ไม่ดี ใช่ไหมคะ ถ้ารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดีและไม่ใช่เราก็ไม่ทำแน่นอน แต่บังคับบัญชาไม่ได้เพราะไม่รู้ ด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ หนทางเดียวคือ ไม่มีความเข้าใจผิดว่าสิ่งอื่นจะสามารถที่จะทำให้รู้ความจริงที่กำลังปรากฏได้ นอกจากคำของพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงให้ทุกคนได้ฟัง ฟังแล้วไตร่ตรอง แล้วค่อยๆเข้าใจขึ้น ในขณะนั้นก็เริ่มที่จะละแต่ยังไม่ได้ละนะคะ เพราะว่าความเข้าใจไม่พอ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่ค่ะ อยู่ที่ความเข้าใจ ฟังธรรมะเพื่อเข้าใจว่าเป็นธรรมะ ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ทั้งพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรม ก็ไม่ใช่คนหนึ่งคนใดทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดระดับแสนนานมาแล้ว แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีความไม่รู้
เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการศึกษาพระธรรมต้องเป็นผู้ที่ตรงใช่ไหมคะ ศึกษาเพื่ออะไร
ค่ะ การที่จะละความเป็นเรายากมากใช่ไหมคะ
ยากค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนไม่ดีไปเรื่อยๆ เป็นไงคะ ทั้งไม่รู้แล้วก็ทั้งไม่ดีด้วย ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะสามารถค่อยๆละคลายความเป็นเราได้ ถ้ายังคงไม่ดีอยู่ตราบใด เครื่องหุ้มห่อมีอยู่ตลอดเวลา เพิ่มเข้าไปอีก ไม่มีทางจะละได้ ด้วยเหตุนี้ต้องเป็นผู้ที่เห็นคุณประโยชน์จริงๆของความดี ไม่ว่าจะเล็กน้อยสักเท่าไหร่ นั่นแหละนะคะ ขณะที่เกิดขึ้น ไม่ได้ทำร้าย แล้วก็ไม่ได้หุ้มห่อไว้ ที่จะให้ไม่รู้ต่อไป แต่ขณะนั้นนะคะ เห็นประโยชน์ว่าถ้าขณะนั้นเกิดความไม่ดีขึ้น ความไม่ดีนั้นก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าความดีเกิดขึ้นเพียงนิดเดียวเล็กน้อยเท่าไหร่นะคะ ขณะนั้นไม่ใช่อกุศลที่จะหุ้มห่อปิดบัง เพราะฉะนั้นเห็นคุณของอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย และจะละเลยโอกาสไหมคะ แต่ก่อนเคยละเลยมามาก นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ที่ไหนตรงไหนก็เป็นโอกาสของกุศลทั้งสิ้น
แล้วก็ไม่รู้ว่าอกุศลมีมากค่ะท่านอาจารย์ ดูเหมือนเป็นคนดี แต่ยังเป็นเราอยู่ ไม่ดีจริง
ค่ะ ว่าใครดีก็ตามนะคะ ยังไม่พอ เพราะหลังจากที่เห็นแล้วดับไป จิตเกิดดับต่อสามขณะ ความไม่ดีที่สะสมมาก็มีโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นจึงเป็นของธรรมดามากนะคะ ถามว่าเห็นอะไรก็เห็นสิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด และก็มีความยินดีในสิ่งนั้นก็เป็นกามาสวะ สะสมมาจนกระทั่งเปี่ยมนะคะ พอมีอะไรสะกิดที่จะเกิดปรากฏก็ล้นออกไปเลย ยับยั้งไม่ได้เลย อันนั้นก็เพียงแค่ระดับของอาสวะ แต่ถ้ามีกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ลดลงไปเลย ก็เพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ถ้าความดีเกิดขึ้น ขณะนั้นความไม่ดีคืออกุศลก็เกิดไม่ได้ สะสมกุศลไปชั่วขณะเล็กๆน้อยๆที่กุศลเกิด หนทางเดียวค่ะ ไม่มีทางอื่นเลย โดยเฉพาะเมื่อมีความเข้าใจถูกต้องว่าไม่ใช่เรานะคะ ก็เพิ่มการที่จะฟังธรรมะ เพื่อที่จะรู้จริงๆว่าไม่ใช่เรา เพราะไม่มีคำอื่นที่จะทำให้เห็นว่าไม่ใช่เรา นอกจากคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแม้แต่ข้อความในพระสูตรแสดงอกุศลธรรมมากมาย ถ้าไม่เห็นประโยชน์ของการที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงเนี่ย แม้แต่อกุศลธรรมก็มี ก็ล่วงเลยที่จะ ฟังด้วยการที่เจริญขึ้นของปัญญา แล้วก็น้อมประพฤติปฏิบัติตามค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ แต่ก่อนนี้ลองพิจารณานะคะ เป็นคนขี้เกียจทำกุศลหรือเปล่า เล็กๆน้อยๆในห้องน้ำรอบด้านทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ขี้เกียจที่จะทำกุศลหรือเปล่า
ขี้เกียจค่ะท่านอาจารย์เห็นแก่ตัวมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ชอบความสบายค่ะ แต่ให้คนอื่นทำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมากมายด้วยความไม่รู้ค่ะ ประมาทไม่ได้เลย แม้อกุศลก็ไม่ใช่เรา ต้องละเอียดสักแค่ไหน แล้วเป็นปกติอย่างนี้ทั้งหมดที่ไม่ใช่เรา ค่อยๆไปค่ะ ในสังสารวัฏ รีบร้อนจะไปเป็นพระโสดาบัน จะไปสำนักปฏิบัติ จะไปยืนไปนั่งไปนอนไปเดิน แล้วเข้าใจอะไร ไม่เข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น แต่ขณะนั้นอยากไป บางคนนะคะ พูดตรงเลยค่ะ อยากไปนิพพาน เขาอยากจริงๆ โดยไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร เห็นไหมคะ และใครจะไปบอกเขา ยับยั้งเขา ก็เขาไม่รู้จักแล้วเขาก็อยากไป ค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าแต่ละคำของพระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จะได้ฟังแล้วไตร่ตรองด้วย ให้รู้ว่าพูดถึงอะไร พูดถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ แต่ไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง อย่างเห็นคนอย่างเงี้ยเป็นไปได้ยังไง เห็นไหมคะ และกว่าจะรู้จริงๆทีละเล็กทีละน้อย โดยความเป็นอนัตตาไม่ใช่เราจะไปพยายามจงใจ แต่มีปัจจัยจะเกิดเข้าใจ ทีละเล็กทีละน้อย แม้นิดเดียวว่าขณะนี้เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ นี่คือเริ่ม แม้ความคิดอย่างนี้เคยมีมาก่อนหรือเปล่า ถ้าไม่เคยมีนะคะ ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ไปพยายามให้มี แต่ฟังจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจขึ้น และจะรู้ว่าขณะไหนนะคะ ที่จะมีการคิดได้ ระลึกได้ จำได้ ว่าขณะนี้เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ นี่คือจำใช่ไหมคะ คำที่ได้ฟังด้วยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นจึงมีปัจจัยที่จะทำให้ ขณะไหนก็ได้ ขณะนี้ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ รู้ความจริงว่าเป็นเพียงสิ่งที่มีจริงๆอย่างหนึ่ง และสิ่งที่มีจริงมีทั้งวัน ตั้งแต่เกิดจนตาย ฟังไป นะคะ เข้าใจไป และปัญญาก็จะเกิดตามลำดับ ซึ่งเห็นความเป็นอนัตตาว่าไม่มีใครไปพยายามทำให้ปัญญาเกิด แต่เมื่อมีปัจจัยเมื่อไหร่ แต่ละขั้น แต่ละขณะของปัญญาก็เกิดเพราะเหตุปัจจัย ค่อยๆละความเป็นเราซึ่งหนาแน่นมากในสังสารวัฏ ด้วยการเข้าใจจริงๆในขณะที่สิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นว่าไม่ใช่เรา ยากไหมคะ
ยากค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ ลึกซึ้งไหมคะ
ลึกซึ้งค่ะ
ละเอียดไหมคะ แต่ไม่ท้อถอย
ละเอียดค่ะ
นี่คือขันติและวิริยะและสัจจะและอธิฐานะบารมี
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมนะคะยังเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาค่ะ แล้วก็ทำตามๆกันด้วยความไม่รู้ก่อนศึกษาธรรมะมีคนสอนให้ดิฉันขอค่ะท่านอาจารย์มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งตอนนั้นดิฉันก็ไม่ทราบค่ะว่ามรรคคืออะไรผลคืออะไรและนิพพานคืออะไร แต่ก็ยังแปลกใจนะคะว่าทำไมเขาไปขอสิ่งเหล่านี้กัน
เราขอด้วยหรือเปล่า
ก็ใหม่ๆไม่ทราบนะคะท่านอาจารย์เขาสอนก็ยังสงสัยว่าขออะไรแต่ก็ไม่ได้ขอนะคะท่านอาจารย์เพียงแต่ว่าก็คิดเหมือนกันว่าเขาขออะไรแล้วเราก็ยังไม่รู้จักสิ่งนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ เกิดมาก็ขอกันทุกคน มีใครไม่ขอบ้าง แล้วแต่ว่าจะขออะไร
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการสมบัติคือญาติโภคะความไม่มีโรคค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ แล้วได้ตามอยากไหมคะ
ไม่ได้แน่นอน
ค่ะ จริงๆก็คือว่าอยู่คนเดียว อาจหารร่าเริงที่จะรู้ไหมคะว่าแม้ขณะนี้ก็คนเดียว และที่ว่าคนก็คือสภาพธรรมะมีปัจจัยเกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดก็จะไม่มีความคิดว่าเราคนเดียว
งั้นที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าอยู่คนเดียวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าชีวิตชั่วขณะจิตเดียว
ถ้ามีปัญญาขณะนั้นเห็นอะไร อยู่คนเดียวแท้ๆนี่แหละ แต่ว่าถ้ามีปัญญาขณะนั้นเห็นอะไร
ก็ต้องเห็นธรรมะที่มีจริงที่ปรากฏ
คุณธิดารัตน์เห็นอะไรคะ อยู่คนเดียว
ค่ะ ถ้าจะอยู่ผู้เดียวอย่างที่โดยความหมายท่านอาจารย์ กำลังจะให้อธิบายเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าขณะนั้นนะคะ มีสภาพธรรมะปรากฏทีละอย่าง ก็ จริงๆไม่มีเราอะค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ ใครอยู่คนเดียวอย่างนี้บ้าง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นที่จะอยู่คนเดียวเนี่ยต้องปัญญา และเป็นชั้นๆนะคะ จนกระทั่งคนที่ว่าอยู่นั้นก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ฟังธรรมะเพื่อเข้าใจว่าเป็นธรรมะจริงๆ ไม่ใช่เรา ทีละเล็กทีละน้อย
เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่ท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจว่าธรรมะทีละหนึ่ง เพราะความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆแล้วต้องทีละหนึ่ง
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็หลายหนึ่งค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ จะรีบไปไหน ค่ะ จะรีบไปเห็นผิด ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะว่าขณะนั้นไม่มีอะไรนอกจากสิ่งหนึ่งที่เกิดแล้วดับ แต่ละคำเนี่ยค่ะ ฟังไว้เข้าใจทีละนิดทีละหน่อยจนกระทั่งค่อยๆมั่นคงในความเป็นอนัตตาว่าที่เข้าใจเนี่ยค่ะ วันหนึ่งเป็นปัจจัยแน่นอน ที่จะทำให้เกิดขึ้นและก็ระลึกได้ สติไงคะ ระลึกได้ ไม่หลงลืม เพราะฉะนั้นไม่มีเราเลยค่ะ แต่ว่าธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเนี่ย ซึ่งเราไม่เคยรู้และเคยยึดถือว่าเป็นเรา และพยายามที่จะให้เป็นเราที่ทำ แต่ความจริงไม่รู้เลยว่าแม้ขณะนั้นก็เป็นธรรมะจริงๆ ซึ่งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นแต่ละหนึ่ง
เชิญอาจารย์กำปั่นค่ะ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์เพื่อความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นตั้งแต่แรกครับท่านอาจารย์ครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงว่าแม้ว่าจะเป็นผู้ที่ได้ศึกษาพระธรรม ก็จะเป็นผู้ที่ประมาทไม่ได้ครับท่านอาจารย์ครับความสำคัญของความไม่ประมาทที่จะเข้าใจได้ตั้งแต่ต้นนะครับคืออย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ พอ อะไรเกิดขึ้น เป็นเราหรือเปล่า
ครับก็เป็นเราอยู่ครับ
ต้องเป็นเราไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
พอพูดไม่ดี มีไหม
มีครับ
วันหนึ่งวันหนึ่ง ระลึกได้หรือเปล่า เห็นไหมคะ อย่างหยาบหยาบ แม้แต่ความเป็นเรา แต่พูดไม่ดีเนี่ย กว่าจะรู้ว่าพูดไม่ดี แล้วคิดไม่ดี ใช่ไหมคะ แล้วทำไม่ดี ทั้งวันเนี่ยค่ะ ก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทรงแสดงธรรมะโดยละเอียดยิ่ง เพื่อให้รู้ว่า ขณะนั้นนะคะ เพราะหลงลืมว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นถึงไม่ดีนะคะ ถ้าปัญญาสามารถที่จะเกิดขึ้น รู้ในขณะนั้นได้ เห็นไหมคะ ความเข้าใจที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย สามารถที่จะมีผู้ที่ ปัญญาเข้าใจสิ่งที่มีในขณะนี้ได้ตามปกติ ก่อนที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะ แต่ก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ว่าขณะนั้นนะคะ กำลังรู้ลักษณะของสภาพธรรมะอะไรบ้างไหม ทุกคนตอบด้วยตัวเองตรงต่อความเป็นจริงสัจจะบารมี ใช่ไหมคะ ถ้าฟังเข้าใจไม่พอไม่มีทาง ที่จะมีการระลึกได้ในลักษณะที่ไม่ใช่ธรรมะ ที่เป็นลักษณะนั้นแต่ละหนึ่ง
ครับท่านอาจารย์ครับยิ่งท่านอาจารย์กล่าวอย่างนี้ครับก็ยิ่งเห็นได้ว่าแม้ว่า กว่าที่จะมีการพูดคำที่ไม่ดีหรือว่ากระทำทางกายที่ไม่ดีเนี่ยก็ลองคิดดูว่า ใจจะไม่ดีสักแค่ไหนกว่าจะมีคำพูดที่ไม่ดีออกมาแล้วก็มีการกระทำที่ไม่ดีออกมาซึ่งก็ ไม่ดีโดยตลอดเลยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ กว่าจะรู้ ว่าขณะที่พูดไม่ใช่เรา นะคะ แต่จิตขณะนั้นเป็นอย่างไร ถ้าจิตดีพูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคำที่ออกไปเนี่ย จิตเป็นยังไง แล้วจิตใคร แล้วใครจะละความไม่ดีที่สะสมมาในจิตนั้นได้ ไม่ใช่คนอื่นเลยทั้งสิ้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ละให้ใครไม่ได้ แต่คำของพระองค์ทุกคำ เป็นธรรมเตชะ ไตร่ตรอง เป็นความจริงทั้งหมด และก็รู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย สภาพธรรมะที่สะสมมาที่เกิดขึ้นเป็นไป และเข้าใจว่าเป็นเราเนี่ย เป็นอะไร ดีมากไหม ปัญญามีหรือเปล่า คิดที่จะละสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า แม้คิด มีไหม เพราะฉะนั้นมากมายหลายอย่างนะคะ ที่สะสมมาในสังสารวัฏที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยต่างกันไปต่างกันไป แต่ใครก็ช่วยใครไม่ได้ แต่ความเข้าใจที่เกิดจากการฟังและไตร่ตรองนะคะ ค่อยๆรู้จริงทีละเล็กทีละน้อยว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ถ้าจิตไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้จิตที่เป็นผลของความที่ไม่ดีนั้นเป็นไป ใครก็บังคับไม่ให้เกิดไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมาจากไหน ถ้าไม่เคยทำกรรมที่จะทำให้ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นเป็นไป ก็เป็นไปไม่ได้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประชวรก่อนปรินิพพาน เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะประมาทไม่ได้เลย อะไรจะเกิดขึ้นต้องมาจากเหตุที่ได้กระทำแล้ว และไม่ใช่คนอื่นทำให้เลยทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องคิดว่าคนโน้นคนนี้ทำ แต่ว่าสิ่งนั้นต้องมีเหตุเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ ก็เพราะเหตุที่ได้กระทำไว้แล้วทั้งนั้น
ครับกราบท่านอาจารย์ครับ พระธรรมก็เป็นเครื่องเกื้อกูลโดยตลอดนะครับ แม้แม้แต่ได้ฟังเรื่องของความไม่ดีนะครับ ก็ไม่ใช่คนอื่นเลย แต่ว่าตัวเองเนี่ยครับไม่ดีมากน้อยเพียงใดนี่ครับ พระธรรมเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องเตือนครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจะละไหม เห็นไหมคะ ถ้าเห็นโทษนะคะ ปัญญาที่เห็นต่างหากที่สามารถจะละ ตราบใดที่ยังไม่เห็นโทษมีหรือจะละ
ก็ต้องเป็นเรื่องของปัญญาที่เข้าใจอย่างถูกต้องจริงๆครับท่านอาจารย์ครับ แม้แต่ความคิดที่จะละอกุศลก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเพียรที่ถูกต้องเป็นความเพียรโดยชอบแล้วครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพอได้ยินว่าจะไปนิพพาน เป็นไงคะ ความเห็นผิด เป็นโทษอย่างยิ่ง เป็นเหตุไม่ฟังพระธรรมให้เข้าใจ เป็นเหตุให้คิดว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะถึงนิพพาน โดยไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร ความรู้ไม่มี แต่ตัวตนไม่มีนะคะ มีปัญญาความเห็นถูกต้อง ถ้าตราบใดที่ปัญญาไม่เกิดตราบนั้นก็ไม่สามารถที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงได้ว่าไม่มีเราแน่นอน หมดแล้ว ทุกอย่าง
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์ต่ออีกนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับก็ก่อนที่จะได้สนทนาพระสูตรนี้ครับก่อนในช่วงพักก็ได้มีโอกาสได้ฟังข้อความที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งจากท่านอาจารย์นะครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงว่า คนที่ไม่ดีเป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างยิ่ง ขอให้เราอย่าได้เป็นเหมือนอย่างคนนั้นเลยนะครับท่านอาจารย์ครับก็ เป็นคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งแต่ก็ต้องไม่ลืมในความเป็นธรรมะที่เป็นอนัตตาเพราะว่าแม้ความชั่วก็ไม่ใช่เรานะครับท่านอาจารย์ครับการที่รู้ว่าความชั่วไม่ใช่เราที่เป็นปัญญาจริงๆก็ย่อมแตกต่างจากผู้ที่เอา มาเป็นข้ออ้างว่าก็สะสมมาที่จะเป็นอย่างนี้จะทำอะไรได้ก็สะสมมาที่จะเป็นอย่างนี้ท่านอาจารย์ครับในความละเอียดคืออย่างไรครับ
เพราะฉะนั้นก็เลวยิ่งขึ้นต่อไป แน่นอนค่ะ ตามข้อความในพระไตรปิฎก เสื่อมทิฏฐิ อันตรายที่สุด แล้ววันไหนจะเป็นอะไรคะ นรกมีไหมเปล่า ภูมิอื่นๆมีหรือเปล่า ใครทำให้ ใครพาไป การกระทำและความคิด ที่ ไม่ได้เข้าใจธรรมะ แต่พูดคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เข้าใจผิด คิดว่าพูดอย่างนั้นแหละคือเข้าใจ แต่ความจริงคำพูดกับความเข้าใจนี่ต่างกัน
ครับท่านอาจารย์ครับก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งเลยครับท่านอาจารย์ครับพระธรรมก็เป็นเครื่องเตือนโดยตลอดแม้ว่าจะมีความประพฤติที่ไม่ถูกไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรอย่างไรแต่ถ้าได้เป็นผู้ที่ฟังพระธรรมแล้วก็เห็นประโยชน์ก็ย่อมสามารถที่จะขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ตั้งต้นใหม่ได้ณขณะนี้เลยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีความมั่นคงนะคะ ว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ยเกิดเพราะเหตุปัจจัย เมื่อมีความเข้าใจที่ยังไม่พอที่จะทำให้เป็นคนดี แล้วก็ไม่เข้าใจธรรมะต่อไปก็เป็นได้อย่างนี้แหละ แต่ว่าถ้าเข้าใจธรรมะขึ้นความเข้าใจนั่นต่างหากที่จะนำไปสู่กุศลทั้งปวง
ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจ วันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ บูชา พระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระการุณเลิศล้ำ ทรงน้อมนำสู่มนุษย์ พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ ทรงพ้นส่วนสุด สู่ทางสายกลาง พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ ทรงพ้นส่วนสุด สู่ทางสายกลาง พระพุทธองค์ท่านทรงสอน อินทรีย์สังวรทั่วทุกทาง ระลึกรู้ธรรมเพื่อคลายวัง นั่นเป็นหนทางแห่งปัญญา พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม พระพุทธธรรมได้สืบสาน ด้วยเพราะอาจารย์ท่านชี้นำ ท่านแสนเมตตาและคอยเตือนย้ำ ให้รู้ตามธรรมที่เป็นจริง พระคุณมากเหลือเหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้า ท่านเอ่ย พระคุณมากเหลือเหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้า ท่านเอ่ย พระพุทธธรรมได้สืบสาน ด้วยเพราะอาจารย์ท่านชี้นำ ท่านแสนเมตตาและคอยเตือนย้ำ ให้รู้ตามธรรมที่เป็นจริง พระคุณมากเหลือเหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้าท่านเอ่ย พระคุณมากเหลือเหนือทุกสิ่ง ขอนอบน้อมยิ่งแทบเท้าท่านเอ่ย